สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนด้วยกันสองเรื่องนะคะ เรื่องแรกเลยเป็นการเขียนจดหมายนั่นเอง ครูเชื่อนะคะว่านักเรียนหลายๆคนคงผ่านการเขียนจดหมายมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนเนื้อหาของการเขียนจดหมายกันอ่าแต่ถ้าใครยังไม่แม่นเรื่องการเขียนจดหมายนะคะ วันนี้เราจะมารู้ลึกรู้จริงนะคะ ลูกมาทบทวนความรู้พร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลย การเขียนจดหมายคืออะไร การเขียนจดหมายนั้นนะคะ เป็นการสื่อสารโดยตรง ระหว่างบุคคล โดยใช้ตัวหนังสือ หรือข้อความแทนการพูดจา ดังนั้นสารในจดหมายต้องมีความชัดเจน เพราะผู้อ่านไม่มีโอกาสได้ซักถาม หากไม่ชัดเจนอาจเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนได้ ฉะนั้นผู้เขียนจะต้องใช้ภาษาที่ถูกต้อง เหมาะกับระดับบุคคลและกาลเทศะ และมีมารยาทในการเขียน ประเภทของจดหมาย หนึ่งเลยคือจดหมายอะไรคะลูก จดหมายส่วนตัวนั่นเอง จดหมายส่วนตัวคืออะไร คือการเขียนจดหมายถึงผู้ที่ทำไมคะลูก เรารู้จักคุ้นเคยนะคะ เพื่อส่งข่าวคราว เพื่อเป็นการเล่าเรื่องไต่ถามสารทุกข์สุขดิบต่างๆ การแสดงความรักเหมือนสมัยก่อนนะคะลูกที่มีการส่งจดหมายจีบกันนะคะ แต่ว่าสมัยนี้ก็ทำไมคะลูก มีใครแบบยังส่งจดหมายหาแฟนอยู่ไหมคะ ไม่มีใช่ไหม อืม แต่ในสมัยก่อนนะคะ จดหมายส่วนตัวของเราก็รวมไปถึงจดหมายที่เราเขียนจีบกันด้วย อ่า นอกจากนั้นยังมีความระลึกถึงนะคะ หรือการขอความช่วยเหลือนั่นเอง ภาษาที่ใช้นะคะ เป็นภาษาระดับไหนคะลูก เป็นภาษาระดับกันเองนะคะ แต่ต้องเหมาะสมกับสถานะของบุคคลด้วยนะคะลูก ไม่ใช่เราเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ เขียนหารุ่นพี่แต่เราใช้เป็นภาษากันเองแบบเหมือนคุยกับเพื่อนแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ มันไม่เหมาะสม เราต้องใช้ให้กับถูกสถานะของบุคคลด้วยนะคะ อันนี้นะคะนักเรียนจะเป็นหน้าตาของจดหมาย จดหมายอะไรคะลูก จดหมายอะไร อันนี้คือจดหมายอะไร จดหมายส่วนตัวนั่นเอง นี่เลย ส่วนแรกนะคะจะเป็นอะไรนักเรียน เขียนชื่อที่อยู่ อ่า อันนี้นะคะจะเป็นที่อยู่ผู้ส่ง อ่า อันนี้จะเป็นที่อยู่ ที่อยู่ผู้ส่งนะคะ ก็คือผู้เขียนนั่นเอง อ่า ผู้ส่งก็คือผู้เขียน ต่อมาอันนี้คือวันที่ วันที่เขียนนะคะ มีการเว้น เอ้า มีการเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ แล้วก็เขียนวันที่นะคะ พอเขียนวันที่เสร็จปุ๊บ เราเว้นอีก แล้วก็มาที่มุมนี้นะคะลูก อ่า เป็นการขึ้นต้นนะคะ บอกว่า บิ๊กหล่อเพื่อนรัก อ่า จากนั้นเราก็ทำการเว้นอีกหนึ่งบรรทัด แล้วค่อยเขียนข้อความที่เราจะบอกเพื่อนนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นข้อความนี้จะเป็นทิ้งท้ายนะคะลูก แล้วเราก็จะห่างจากขอบกระดาษนะคะ เป็นหนึ่งนิ้วนะคะ สุดท้ายเราก็บอกเพื่อนเราว่า อ่ะ ด้วยรักและคิดถึงนะคะ แล้วก็ลงชื่อเราตรงบริเวณนี้เลย จดหมายประเภทที่สองนะคะ ก็คือจดหมายกิจธุระนั่นเอง เป็นจดหมายระหว่างบุคคลนะคะ ต่อบุคคล ที่ติดต่อสื่อสารกันด้วยกิจธุระ เช่น การติดต่อสอบถาม การบอกขายหรือแจ้งรายการสินค้า การเตือน การทวงถาม การแจ้งข่าวสาร หากเป็นจดหมายที่ติดต่อระหว่างบริษัทหรือองค์กร เรียกว่า จดหมายธุรกิจ จะใช้ภาษาระดับที่เป็นระดับไหนคะลูก ระดับกึ่งทางการนั่นเอง อันนี้นะคะนักเรียนจะเป็นจดหมายกิจธุระนะคะ จะมีตาครุฑด้วยนะคะลูก แล้วก็มีที่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฉบับ อ่า เป็นการบอกว่าฉบับที่เท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เราเขียนนะคะ มาจากหน่วยงานไหน วันที่เหมือนเดิมเลย แล้วก็เรื่อง เรื่องอะไรนะคะ แล้วก็เรียน เรียนถึงใครนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อความต่างๆนะคะ ที่เราจะแจ้งนะคะลูก ต่อไปอันนี้สำคัญมากก็จะเขียนว่าขอแสดงความนับถือแล้วก็เป็นชื่อของผู้เขียนนะคะลูก แล้วก็มีการบอกสำนักงานต่างๆด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูมารยาทในการเขียนจดหมายดีกว่า มารยาทในการเขียนจดหมายนะคะ เขาบอกว่าผู้เขียนต้องเขียนจดหมายด้วยความรอบคอบ ใช้ภาษาสื่อความให้ชัดเจนตรงไปตรงมาโดยมีหลักการดังนี้ หนึ่งเลยเขาบอกว่าใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายอย่างเหมาะสมกับระดับบุคคลและเนื้อหาของจดหมาย สอง เราจะต้องเลือกใช้สีหมึกกระดาษและซองให้เหมาะสมสุภาพ กระดาษนั้นจะต้องไม่ยับยุยี่นะคะ สาม ห้ามใช้นะคะ ห้าม ห้ามใช้ซองหรือกระดาษของทางราชการมาเขียนจดหมายส่วนตัว สี่ นะคะ หากเขียนด้วยลายมือควรอ่านง่ายนะคะ ตัวบรรจง ไม่อย่างนั้นสารที่เราจะสื่ออาจจะผิดได้นะคะ ห้า นะคะ ผนึกดวงตราไปรษณียากรให้ครบถ้วนตามอัตราที่กำหนดไว้ หก นะคะ จะต้องไม่ใส่ของมีค่าลงไป แล้วก็มีการจ่าหน้าซองให้ชัดเจน เจ็ด นะคะ ก่อนส่งจดหมายควรอ่านทบทวนให้ดีๆก่อน แปด นะคะ หากเป็นการส่งอีเมลควรใส่ที่อยู่ เอ่อ ของอีเมลให้ถูกต้องนะคะ ก็จบแล้วนะคะนักเรียนสำหรับเรื่องการเขียนจดหมาย เรื่องต่อไปนะคะของเราก็คือเรื่อง การเขียนรายงานนะคะ อ่า ซึ่งองค์ประกอบของรายงานนะคะ ขั้นตอนการเขียนรายงานนะคะ เราจะมาเรียนรู้กัน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนการเขียนรายงานพร้อมๆกันเลย การเขียนรายงานคือผู้เขียนนะคะ จะต้องใช้ความสามารถในการเรียบเรียงเนื้อหาที่ศึกษาค้นคว้ามาจากแหล่งความรู้ต่างๆ ให้มีความสัมพันธ์กันอย่างเป็นระเบียบนั่นเอง องค์ประกอบของรายงานมีด้วยกันสามส่วนนะคะ คือหนึ่งส่วนต้น สองส่วนเนื้อเรื่อง และสามคือส่วนท้ายนั่นเอง เรามาดูส่วนต้นดีกว่า สำหรับส่วนต้นนะคะ อ่า ส่วนประกอบแรกคือปกนอกหรือหน้าปกนั่นเอง ประกอบไปด้วยอะไรลูก หนึ่งเลยคือส่วนแรกคือชื่อเรื่องนะคะ เป็นเขียน เขียนชื่อเรื่อง สอง เป็นเขียนชื่อนามสกุลของผู้เขียนรายงาน สาม แจ้งว่ารายงานนี้เขียนขึ้นเพื่อประกอบการศึกษาวิชาอะไร โรงเรียนอะไร แล้วก็จัดทำขึ้นเมื่อใดนะคะ ต่อมาก็จะเป็นใบรองปก ใบรองปกนี้นะคะ เป็นกระดาษเปล่าแผ่นหนึ่งนะคะ มีทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ จากนั้นก็เป็นปกในนะคะ ระบุข้อความเหมือนกับปกนอกเลย ต่อมาจะเป็นส่วนของคำนำนะคะ คำนำเขียนอะไร เขียนบอก เอ่อ จุดมุ่งหมายนะคะ มูลเหตุและวิธีการศึกษาค้นคว้า ตลอดจนกล่าวขอบคุณผู้ให้ความช่วยเหลือนะคะ จนกระทั่งรายงานเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นจากคำนำก็มาเป็นสารบัญ สารบัญของเรานะคะ ประ เอ่อ จะเขียนเรียงลำดับของเนื้อหานะคะ มีทั้งสารบัญภาพนะคะ สารบัญตาราง แล้วก็สารบัญหัวข้อต่างๆนะคะ ต่อมาเป็นส่วนที่สองนะคะ ก็คือส่วนเนื้อเรื่อง อ่า ส่วนต้นไปแล้วเรามาดูส่วนที่สอง ส่วนเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องประกอบไปด้วยบทนำ บทนำคืออะไร เป็นการชี้แจงเหตุผลนะคะ วัตถุประสงค์ของการศึกษาค้นคว้า ในหัวข้อที่เลือกอธิบายเนื้อหาโดยย่อนั่นเอง เพื่อให้ผู้อ่านนั้นทำความเข้าใจเนื้อหาเบื้องต้นนะคะ ส่วนถัดมาของส่วนเนื้อเรื่องก็เป็นเนื้อหา อันนี้นะคะจะนำเสนอผลการศึกษาค้นคว้าตามโครงเรื่องที่กำหนดไว้ ด้วยสำนวนภาษาของตนเอง หากมีข้อความที่ยกมากล่าวอ้างในรายงาน ต้องระบุที่มาให้ชัดเจนนะคะ เพราะเป็นการให้เกียรติเจ้าของข้อความ ตัวอย่างการระบุแหล่งที่มาของข้อความนะคะ กรณีที่ผู้เขียนนะคะ คัดลอกข้อความมาโดยตรง อ่ะ คัดลอกข้อความมาโดยตรงนะคะ เขาบอกว่า สุภาษิตหมายถึงคำกล่าวที่ดีเป็นจริงทุกสมัย มีคติชวนให้คิดเป็นคำเตือน คำสอนหรือคำสั่งสอนให้ประพฤติดี มีกริยามารยาทในการกล่าวถึงเรื่องทั่วไป สอนให้เห็นสัจธรรมแห่งชีวิต อ่า นักเรียนเห็นไหมคะลูก เขาจะเขียนว่าอะไร ถ้าเราคัดลอกข้อความมาจะเขียนว่าเป็นชื่อนะคะลูก ชื่อผู้แต่งนามสกุล แล้วก็อะไร ปีที่พิมพ์ แล้วก็เครื่องหมายนี้เครื่องหมายอะไรคะลูกรู้จักไหม เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมาย ทวิภาคนั่นเอง หรือว่าเครื่องหมายจุดคู่นะคะนักเรียน อ่า เครื่องหมายนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเลขหน้าที่เรายกมานั่นเอง ต่อมาจะเป็นกรณีที่ผู้เขียนสรุปเนื้อหาหรือแนวคิดมาเองนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาที่เราสรุปมาแล้วก็ตามด้วยวงเล็บ ชื่อนามสกุลของผู้ที่แต่งเนื้อหานี้นะคะ พูดเนื้อหานี้ขึ้นมา แล้วก็ตามด้วยปีที่พิมพ์นะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนที่สาม ส่วนท้ายประกอบไปด้วยบรรณานุกรม บรรณานุกรมเป็นบัญชีรายชื่อหนังสือที่ใช้ประกอบการเขียนรายงาน โดยเขียนไว้ส่วนสุดท้ายของรายงานนะคะ ต่อมาภาคผนวก ภาคผนวก เรื่องหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหา อ่ะ กับเนื้อเรื่องในรายงานนะคะ แต่นำไปเขียนไว้เพิ่มเติมในส่วนท้ายของรายงาน เพื่อให้ชัดเจนและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ส่วนท้ายนะคะ ต่อมาจะเป็นอภิธานศัพท์ อภิธานศัพท์นะคะ คือคำอธิบายศัพท์สำคัญที่ปรากฏในรายงาน ขั้นตอนการเขียนรายงานนะคะ หนึ่งเลยคือ วางแผนการทำงานนะคะ สอง รวบรวมข้อมูล สาม การจัดระเบียบข้อมูล และ สี่ การนำข้อมูล อ่า การนำเสนอข้อมูล สำหรับองค์ประกอบแรกนะคะ คือการวางแผนการทำงาน อันนี้สำคัญมากๆ ก่อนที่เราจะทำรายงานแต่ละครั้งนะคะ เราจะต้องมีการวางแผน โดยเลือกหัวข้อเรื่องให้ชัดเจน จากนั้นจึงกำหนดเค้าโครงเรื่อง ตั้งหัวข้อเรื่องให้เป็นไปตามลำดับ ความสำคัญจากหัวข้อใหญ่ไปหัวข้อย่อย สอง นะคะ รวบรวมข้อมูล รวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย เช่น การค้นคว้าเอกสารนะคะ สัมภาษณ์ การฟัง การดูและควรบันทึกอย่างเป็นระบบ สาม นะคะ คือการจัดระเบียบข้อมูล ควรเรียบเรียงข้อมูลให้สมบูรณ์ด้วยสำนวนของ ผู้ที่ทำรายงานใช้ภาษาระดับทางการ กระชับเข้าใจง่ายมีหลักฐานประกอบนะคะ สี่ การนำเสนอข้อมูลนะคะ การนำเสนอรายละเอียดต่างๆ เช่น วัตถุประสงค์ ขั้นตอนการทำงาน ข้อสรุป ข้อเสนอแนะ แล้วนำเสนอเป็นรูปเล่มรายงาน จบแล้วนะคะนักเรียนสำหรับเรื่องการเขียนรายงาน ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนไปด้วยกันทั้งหมด สอง เรื่องคือการเขียนจดหมายแล้วก็การเขียนรายงาน นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันด้วยนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่มีข้อสงสัยหรือว่าคำถาม สามารถทักถามครูได้ตลอดเลยนะสำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทย Kru Beam ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ